แห่เอ็นดูส่องความน่ารักน้องริวจิ แจ้งเกิดละครเรื่องแรกพฤษภาธันวา เล่นละครเรื่องแรกก็ทำเอาบรรดาพี่ๆแฟนคลับ เป็นต้องหลงรักหนักมากสำหรับน้องริวจิ เด็กชายณัชชวกร ศิริรักษ์กับผลงานละครเรื่องแรกในชีวิตกับพฤษภาธันวา รักแท้แค่เกิดก่อน ของผู้จัดผู้กำกับโดนัทมนัสนันที่ปล่อยหมัดเด็ดไว้ในฉากดราม่าน้ำตาท่วมจอ รวมกับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่เจี๊ยบกาญจนพร เล่นดีตีบทแตก แถมหน้าตาอย่างน่ารักน่าเอ็นดูมากๆสำหรับน้องริวจิ เกิดเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2557 อายุ 6 ขวบ มีน้องสาว 1 คนอายุ 4 ขวบ ปัจจุบันน้องริวจิ ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนโมเสกจังหวัดชลบุรี นิสัยและไลฟ์สไตล์ ยามว่างของน้องชอบต่อเลโก้ ประดิษฐ์ของเล่นจากลังกระดาษ และชอบดูการ์ตูนในดวงใจ อย่างดาบพิฆาตอสูรที่น้องชื่นชอบตัวละครทันจิโร่มากที่สุด และอุลตร้าแมน นอกจากนี้เขายังชอบเข้าวัดทำบุญอีกด้วย พี่ๆคนไหนอยากติดตามน้องเพิ่มเติม รออีกไม่กี่อึดใจ พอน้องแอบ spoil ว่ากำลังมีแผนจะเปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ร่วมกับน้องสาวอีกด้วย